สำหรับ mod ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสำหรับใครที่ไม่ชอบอะไรที่เหมือนเดิมทุกอย่าง เป็นคนชอบความหลากหลายของ skin mod ปืนนะครับแอดคิดว่าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์เลยนะ เพราะว่าปืนทุกกระบอกที่อยู่ในเซต mod ตัวนี้เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าทุกกระบอกเนี่ยไม่ซ้ำกัน ปืนบางประเภทเนี่ยก็จะมาจากเกมที่เรารู้จัก ปืนบางประเภทก็แฟนตาซีมาก หรือปืนบางประเภทก็มาจากเกม จี ที เอ แต่อยู่ในภาคอื่น ทุกอย่างเนี่ยรวมมา mix กันใน mod ตัวนี้แล้วนะครับ บอกได้เลยว่าสำหรับใครที่ชอบเล่นเกม จี ที เอ อยากเปลี่ยน skin อาวุธปืนใหม่เนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าความหลากหลายของ skin เนี่ยโอ้โหสุดยอดมากจริงๆครับคุณผู้ชมครับ เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel อี จี เอส เอ็กซ์ วัน ครับผมวันนี้มาอยู่กับแอดมินคนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมแอดมี mod อีกหนึ่งตัวนะครับผมที่อยากจะมานำเสนอเพื่อนๆหลายๆคน เพราะว่า mod ตัวนี้เนี่ยนะครับมันเป็น mod skin ปืนนั่นเองครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่า skin ปืนเนี่ยเป็นที่จับตาต้องใจของใครหลายๆคนเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าแอดเคยทำ skin mod ปืนไปแล้วนะครับยอดวิวก็เยอะมากพอสมควร และในคลิปนี้นะครับผมถือว่าเป็นการทำ skin mod ปืนใหม่ หลังจากที่คลิปล่าสุดเนี่ยทำไปเมื่อไหร่ก็ลืมไปแล้วนะครับเพราะว่ามันนานมาก วันนี้เนี่ยนะครับแอดก็เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการรวบรวม skin mod ปืนของเกม จี ที เอ SAN นะครับเวอร์ชั่นความละเอียดแบบ Full เอช ดี ถือว่าเป็น skin ปืนที่มีความคมชัดภายในตัว skin เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับผมแล้วก็บอกได้เลยนะว่าปืนทุกอย่างที่อยู่ในเกม จี ที เอ SAN นะครับไม่ว่าจะเป็นปืนเล็กปืนใหญ่ ปืนพิเศษ Special Weapon อะไรก็แล้วแต่เนี่ยบอกได้เลยว่าเปลี่ยน skin ทุกกระบอกนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยแอดจะไปรีวิวให้ดูกันว่าไอ้ mod ตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างปืนแต่ละกระบอกเป็นยังไง แล้วก็มีเสียง sound ด้วยนะครับโอเคครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมิน อี จี เอส เอ็กซ์ วัน ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ไปรีวิวกันเลยนะครับผมว่าไอ้ skin นี้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างน่าสนใจตรงไหนไปรับชมเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากสนับมือเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าในสนับมือปกติในเกม จี ที เอ SAN เนี่ยนะครับมันจะเป็นสีออกทองๆหน่อย แต่ว่านี้เนี่ยจะเป็นสนับมือเงินฮะแล้วก็ไม่เป็นก้อนไม่เป็นอะไรเหมือนใน skin ปกติแล้วนะครับเป็นสนับมือที่เราเห็นส่วนเว้าโค้งได้ชัดเจนนะครับเอ่อไอพวกพลัง power ในการต่อยเนี่ยทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนแค่ skin ที่เราเห็นเฉยๆไอตัวเกมเป็นยังไงนะครับ skin นี้ก็เป็นแบบนั้นครับผมไม่ได้เพิ่ม power ไม่ได้เพิ่ม accuracy อะไรไม่ได้เพิ่มนะครับเปลี่ยนแค่ skin ความสวยงามอย่างเดียวนะครับผมต่อไปครับเป็นอาวุธ melee บ้างดีกว่าครับผมอันนี้เป็น knife ครับผมเป็นมีดนะฮะน่าจะเป็นมีดเดินป่านะครับดูจากความสวยงามแล้วนึกถึงมีดแลมโบ้เลยฮะท่านผู้ชมมีดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะมันจะไม่ได้แฟนซีหน่อยเพราะว่ามีดเนี่ยมันก็จะเป็นมีดเหมือนในชีวิตจริงนะครับผมต่อไปครับมาดูในปืนดีกว่าครับอันนี้จะเป็น Desert Eagle นะครับ Desert Eagle เนี่ยจะดูค่อนข้างแบบว่าแฟนตาซีนิดนึงเพราะว่าปืนเนี่ยนะครับเห็นไหม skin สีทองซึ่งแอดเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันมาจากเกมอะไร หรือว่ามัน import มาจากเกมอะไรหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยรู้นะครับว่าปืนพวกนี้มาจากไหนบ้าง skin ตัวนี้คุ้นตา หรือว่าคุ้นเคยจากเกมไหน หรือว่ามาจากอะไรยังไงเนี่ยรบกวนบอกแอดที่คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับผมโอเคครับส่วนต่อไปครับผมเป็นลูกซองฮะโอ้โหหลายๆคนถ้าเห็นปืนแบบนี้อ๋อเลยครับผมว่ามาจากเกมอะไร นี่คือปืน shotgun นะครับ Sawed Shotgun จาก จี ที เอ V นะครับผมเป็นเหมือนลูกซองพกของตำรวจไหมเออตำรวจในเกมนั้นเนี่ยจะมีปืนลูกซองสั้นกับยาวนะครับผมนี่เป็นลูกซองสั้นนะครับก็มาแทนปืนลูกซองแฝดในเกม จี ที เอ SAN นะครับผมต่อไปครับผม Micro Uzi ฮะ skin ปืนสีชมพูหวานแหววฟุ้งฟิ้งเลยทำไมนึกถึง Cyberpunk ผสม Vice City วะ อันนี้ไม่แน่ใจมันจะเกมไหนหรือเปล่านะครับต่อไปครับมาดู เอ็ม โฟร์ บ้างดีกว่าครับ เอ็ม โฟร์ ตัวนี้เนี่ยมันมันเหมือน SCAR เลยว่ะแต่ไม่ใช่นะ มันคล้ายๆ SCAR เลยว่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันมาแทนปืน เอ็ม สี่ นะครับผมอ่าก็เป็นแบบนี้เลยนะสีชมพูหวานแหววครับฟุ้งฟิ้งเลยนะครับผมต่อไปครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยนี่น่าจะเป็นเหมือน แอล สิบเอ็ด แต่งหรือเปล่า เหมือนแบบเหมือนยิงลูกระเบิดได้เลยอ่ะเพราะว่าแอดดูแล้วแบบมันเหมือนกับแบบหัวกระสุนแม่งใหญ่มากอ่ะเออแต่แบบก็มีทรงคล้ายๆ Barrett เหมือนกันนะแต่ว่าพอ paint สีเขียวแบบนี้เนี่ยแอดนึกถึง แอล สิบเอ็ด ขึ้นมาจับใจเลยฮะ scope เปลี่ยนด้วยนี่เป็นไงดูฮะ scope เปลี่ยน ปกติเนี่ยแอดบอกได้เลยนะอันนี้พูดตรงๆนะครับอย่าอย่างนั้นอย่างนี้นะแอดโคตรเกลียด scope ในเกม จี ที เอ SAN เลยเพราะมันไม่สวยอ่ะแม่งเป็นกลมๆแล้วมีจุดตรงกลางมันโง่นะครับมันดูแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่พอมาลงเป็น skin ตัวนี้เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าสวยนะอ่าอันนี้เนี่ยในความเห็นของแอดนะครับผมเอาไปนัดหนึ่งเอาไปนัดหนึ่งเนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับผมต่อไปครับโอ้โหคุ้นเคยฮะถ้าใครแบบว่าติดตามพวกหนังแอคชั่นหนังบู๊เนี่ยจะได้เห็นปืนนี้โผล่มาบ้างนะครับอันนี้คือ minigun นะครับชื่อเนี่ย minigun นะแต่ปืนจริงๆเนี่ยแม่งเบ้อเร่อเลยนะครับผมอันนี้นะนี่เป็นไงโอ้โหสวยไหมสีดำๆเลยอะ feel นี้เนี่ยถ้าเห็นปืนนี้เนี่ยแอดนึกถึงคนเหล็กภาคสี่อะ Terminator โฟร์ มันจะชอบใช้ปืนแบบนี้เดินอยู่ในฉากนะครับก็จะแบบว่าเป็นอะไรที่คุ้นเคยนะครับผมอ่าประมาณนี้เนาะต่อไปครับอันนี้จะเป็น Molotov นะ Molotov นี่ Molotov เดิมปะเหมือน Molotov เดิมนะคุณผู้ชมนะก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายเท่าไหร่ก็เป็นขวดเหล้าใส่เชื้อเพลิงข้างในแล้วก็จุดไฟนะครับแค่นั้นเองนะมันไม่มีอะไรมากมายต่อไปครับสเปรย์ขวดสเปรย์เนี่ยเปลี่ยนใหม่ถ้าแอดจำไม่ผิดนะเพราะว่าสเปรย์ในเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นกระป๋องเขียวแต่นี้เนี่ยมันจะเป็นกระป๋องขาวออกอมชมพูนิดหน่อยแอดก็เลยอนุมานไปเองว่าโอเคเปลี่ยนแน่นอนนะครับสำหรับ skin ตัวนี้นะต่อไปครับเป็นไม้เท้าคนแก่ปะวะเอามาใหม่วะมันเหมือนก้านล่มอ่ะแต่แอดดูแล้วมันเป็นเหมือนไม้เท้าคนแก่นะคุณผู้ชมนี่แบบนี้เลยนะเป็นอาวุธพิเศษอย่างหนึ่งที่กดในสูตรไม่ติดนะครับเพราะว่าในสูตรเสกอาวุธทั้งสามสูตรเนี่ยไม่มีอาวุธชิ้นนี้นะครับซึ่งอาวุธชิ้นนี้เนี่ยสามารถเก็บได้เนี่ยมันจะอยู่ละแวกเนี้ยละแวกหมู่บ้านเนี่ยเนี่ยประมาณนี้น่าจะมีนะในเนี้ยอันนี้เป็น night vision ครับ นะเป็นอาวุธพิเศษที่ไม่มีในสูตรและหายากมากเพราะว่าไออันนี้เนี่ยมันมีเพียงไม่กี่ที่ในเมืองนะครับเท่าที่แอดจำได้หลักๆเลยนะจะมีใน Area หกสิบเก้าครับจะมีตัวนี้อยู่ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นในยามวิกาลได้เวลากลางคืนหรือว่าเล่น mission อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเก็บ night vision มาเนี่ยเราจะเห็นทุกอย่างเป็นสีเขียวแล้วเราจะมองทุกอย่างได้ชัดเจนขึ้นโอเคเดี๋ยวแอดจะไปรีวิวเสียงปืนดีกว่าเอาแบบรวดเร็วเลยนะจะได้ไม่กินเวลานานนะครับมาดูเสียง Desert Eagle ครับฟังนะครับ เสียงปืน Desert Eagle ครับ เออทำไมยิ่งยิงกระสุนมันยิ่งเพิ่มขึ้นวะ นี่มันกฎฟิสิกส์อะไรกันเนี่ย กระสุนยิ่งยิงมันยิ่งหมดไม่ใช่เหรอไอ้นี่ยิ่งยิงยิ่งเพิ่มแล้วต่อไปครับมาเป็นลูกซองคู่ครับ โอ้โหเสียง ไม่รู้ว่ามันจะเหมือน skin หรือเปล่านะ นะแต่เสียงเป็นประมาณนี้ครับ อ่ะโอเคต่อไปครับ Mini Uzi นะครับผมมาดูกันครับ โอ้โหยิงสะใจมากเลย โอ้โหทำไมกูนึกถึง Sniper Elite เลยวะเนี่ย นี่เสียง reload เท่มากอะ ดูว่ากระสุนแบบกระจัดกระจายมาก โอเคเป็นประมาณนี้ครับต่อไปฮะมาดูปืนที่ เอ็ม โฟร์ ดีกว่าฮะโอ้โหเสียง โอ้โหนึกถึง SCAR เลยอะ นึกถึงปืน SCAR จริงๆ โอเคฮะนี่เสียงปืนเป็นประมาณนี้ครับ โหดังจับใจมาก ถ้ามี เอ เค นี่น่าจะสนุกใช้ได้อยู่ครับต่อไปฮะมาดูปืน sniper น่าจะได้ยินเสียงกันบ้างแล้วแหละ sniper เสียงเป็นยังไงนะครับ โอ้โหดังลั่นเลย ถ้าติด silencer หน่อยนี่ก็ใช้ได้เลยฮะ ยิงตูดไหมอืมนึกว่าจะสแกนไข่ Sniper Elite ไม่ใช่นะครับต่อไป minigun ครับผม ดูฮะ โอ้โหเสียงแม่งแบบ เหมือนใครเอาอะไรมาตีกระดาษเลยเสียงมันแบบว่าแปรๆมาก โอ้โหอาวุธทำลายล้างของแท้ อาวุธทำลายล้างนะครับแบบนี้ อ่าตายแม่งหมด Grove Street นี่แหละเพื่อนเพื่อนจำอะไรไม่ได้แล้ว นี่ นี่ครับอาวุธทำลายล้างต่อไปก็เป็น Molotov ฮะ Molotov ให้ไปเสียงอะไรอ่ะแอดแอดก็ไม่รู้อ่ะเออ Molotov ก็เป็นเสียงแก้วแตกไงเวลาเราขว้างไปอ่ะใช่ไหมก็เป็นประมาณนี้อยู่แล้วนะ อืมเอาไปอีกหนึ่งดอกนี่อันนี้เป็นสเปรย์สเปรย์เสียงเดิมกลิ่นเดิมแล้วก็สีเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับผมส่วนไม้เท้าคนแก่มันต้องรีวิวด้วยเหรอวะอันเนี้ยไม่ต้องรีวิวหรอมั้งเอาละครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ skin อาวุธนะครับแต่บอกได้เลยนะว่ามันยังไม่ใช่ทั้งหมดนะครับของเกมนี้ยังมีลูกซองเดี่ยว sniper มันยังมีอีกเยอะมากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ไปลองเล่นกันนะครับอันนี้เนี่ยแอดก็มา preview ให้ดูคร่าวๆเฉยๆว่าโอเคนะ skin มีประมาณนี้นะเสียงสำหรับเซตนี้เป็นแบบนี้นะนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลองดูว่าทั้งหมดนี้เป็นยังไงเนี่ยแนะนำเลยฮะตัวนี้โหลดไปเล่นไม่เสียหายแน่นอนแล้วก็มีเสียง sound พร้อมนะครับทุกอย่างคือพร้อมเล่นหมดและวิธีการลงเนี่ยอันนี้แอดคงไม่ต้องบอกแล้วมั้งเพราะว่าวิธีการลงเนี่ยก็คือว่า Copy วางในตัวเกมได้เลยแค่เพื่อนๆมีตัวเกมต้นฉบับเอา mod นี้แตกไฟล์ใส่ลงไปในตัวเกม Directory เกมเลยแค่นั้นแหละเสร็จแล้วนะครับก็สามารถมี skin ตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มีการปรับภาพปรับ เอช ยู ดี อะไรให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ต้องไปลง Startup ไม่ต้องลงอะไรเลยครับเข้าผ่านแอปพลิเคชันปกติเลยเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ mod ตัวนี้ในวิธีการลงเนี่ยทักมาถามแอดที่เพจได้นะครับเดี๋ยวแอดจะรีบตอบกลับแล้วกันนะครับผมเอาละฮะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมหวังว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะชอบ mod ตัวนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในวิดีโอตัวต่อไปครับวิดีโอนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ